ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับ Steep Family แล้วก็วันนี้เราเล่น Minecraft Pixelmon หรือ Minecraft โปเกมอนนั่นเอง ก็วันนี้อยู่กับพี่ ไม่แนะนำนะคนลืมชื่อ วันนี้อยู่กับหญิงลูกี้
เอา
Channel นะฮะ แล้วก็ส้นตีนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลืมชื่อ อยู่กับพี่สันหลังยาวพี่กีนนะ แล้วก็อยู่กับพี่วอวอ
วอปเปอร์ฮะ
วอ วอเปอร์วอเวเปอร์แล้วกันพี่เรียกง่ายๆ
เว
วอเปอร์นะฮะ
วอปเปอร์
โอเคก็ดูตามชื่อนะครับ ก็เป็นช่องพี่เขาเดี๋ยวทิ้ง 3 ช่องนี้ไว้ให้ใต้ description นะครับ กด subscribe ช่องผม แล้วก็ไปกดไลค์ช่องผมด้วย แล้วก็ไปกด subscribe ช่องพวกพี่เขาทั้ง3 คนเอ้ย
แล้วก็มา dislike ช่องผม
พูดจะโอเคนะ ฟังทุกคนฟังนะครับ ไปกด dislike ช่องพี่เขานะครับ
เขาพูดเองนะคะเขาพูดเองนะ
กูล้อเล่น
โอเคหญิงเขาขอตามเขาขอ3กี่ร้อยไลค์นะ เขาให้หญิงมา หญิงจะขอก็
โอ้น่ารักมากเลยก็
พานี้จะขอกี่ไลค์
ขึ้นไปไงวะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ค่ะก็สัก 400 ไลค์
มันมีบันไดขึ้นทางนี้ไง
400ไลค์อีกแล้ว
อ๋อ
โอ้ยช้าเราไม่เคยได้อะ
ไปตายเถอะ400ไลค์
พี่กิตบอกว่า10ไลค์ยังไม่เคยได้เนี่ย
เออ
ส่งจักรี่เลย
ก็
จะโชว์วิธีการแก้หิวให้ดู
มาขอดูโปเกมอนแต่ละคนหน่อยได้ไหมครับโปเกมอนแต่ละคน
เอาไป
จักรี่ค่ะจักรี่
นี่แหละ
ของพี่วอปเปอร์นะฮะใช้สลาเมนเดอร์นะครับ
ชอบไอ้นี่
มันไม่ใช่จิโกนิต้าแจ็คกะลี่อะไร
จักกะลี่
จะกันเลย
โอเคก็วันแล้วก็อยู่กับพี่แบงค์อีกคนหนึ่งพี่แบงค์ครับ พี่แบงค์ครับ
ไหน
พี่แบงค์
ไหนครับ
พี่แบงค์พี่แบงค์อยู่ไหน
ไปร้องเพลงอยู่ฮะ
ตัดไม้อยู่
ตัดไม้อยู่พี่ยังไม่สนใจใครอ่ะ
โอ้
เล่น
อ๋อ
เยอะเก็บภาพไม่ทันพี่
ก็งี้แหละนะ
โอเคก็มีน้องคนนึงบอกจะให้ผมเล่นอีวี
พี่บ๊อบนอนไว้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 
พี่กิตครับ
นอนไว้
พี่กิตครับ พี่กิตครับพี่กินครับ มีน้องขอมาอยากให้พี่เข้ามาเล่นน่ะเนี่ยจัดแล้วนะครับจัดให้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใช่เอาตัวดำดำๆมาเล่นนะคะ
โอเคก็มีน้องคนนึงเขาบอกว่าอยากให้
ตัวอะไรไม่รู้เลยแบบ
ตัวอะไร
เวล มินิริวด้วยโอเคจัดไปครบแล้วนะทุกตัวแล้วก็จะขอ
ไม่รู้ตัวยีดอะไรมั้ง
นี่พี่เดี๋ยวผมสอนทำโปเกบอลดีไหมเอาปะ
ดีฮะ
ไม่ดีฮะ
ดีปะ
จะ
ไม่ชอบทำอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมแบบพี่เกณฑ์เดี๋ยวก็ต้อง
พี่กินแม่ง
อะไรคือจะไม่ดีวะ
ไม่รู้
อะไร
เฮ้ยหญิงมาเล่นโปเกมอนเราต้องทำเสียงอะไร
เลยนะ ปิกาจู
เออ
ตลอด
หืนไอ้พวกหืนนี่กดซับกันเต็มเลย
ไอ้อืม
ไม่นานกูโดนกระทืบแน่เลย
ก็ พี่วอปเปอร์นะเย้เรียกชื่อวิวถูกแล้วเย้ ไม่ดีใจอะ
ปล่อยงอย
เอ้ย
พี่ไม่ดีใจกับผมเหรอผมอุตส่าห์เรียกชื่อพี่ถูกนะเว้ย
อ่าถูกฮะดีใจด้วยฮะ
ดีใจด้วยฮะ
เชื่อไหมก่อนจะมาเล่นกันผมเรียกชื่อพี่เขาไม่ถูกสักรอบ
ดีใจ
แล้วทำไม
อ๋อ
แล้วลงไปทำไมวะ
ไม่ใช่พี่ลงมาหาปลาเฉย
ใช่เหรอ
นี่โอเคฮะก็อยู่ตรงนี้เราจะทำเป็นฟาร์มบอล นะครับผม
เอ้ยใครตีเนี่ย
อ่ะอุ้ยอุ้ยเอ้ย
โอเคหญิงว่างใช่ไหม เราเป็น
ไม่ว่างค่ะเดี๋ยวไปเก็บไม่เล่นเดี๋ยว
เราเป็น เรา เราเป็นพวกไม่ชอบใช้แรงงานไทยนะฮะก็ให้หญิงไปเก็บบอลมาซะ
ไม่ว่าง
อ่า
นั่นไง เฮ้ย
ตัวดำๆนี่ตัวดำๆนี่
คู่นี้ คู่นี้เขาเป็นอะไรวะ
จะผลักให้ลงน้ำ
พี่ พี่วอปเปอร์นะฮะก็หรือว่าพี่เวปเปอร์นะฮะก็เว็บบอร์ดนั่นเองนะฮะก็
เว็บ
พี่เขาเป็นคนเล่นโปเกมอนเขาเล่นได้5 part แล้วเห็นเขาเล่นก็แล้วก็เรามาแจมกับพี่พี่เขามาแจมกับเราก็เป็นบุญมากพี่
อาบจังกุชี
อาบด้วยกันนะแล้วก็เก็บสบู่กัน
อ้อ
โอ้ โห
ลงไปทำอะไรอ่ะ
ทุบทุบเออทุบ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 เออ เอออุดดินอุดดินไว้อุดไว้อุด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 
ตายแป๊บเดี๋ยวตายแป๊บ เอาแล้วลงดำน้ำแล้ว
ไม่ใช่ พี่กินอยู่ใน
ตำรวจประกันล้อตำรวจประกันลัง
พี่กิน พี่กินอยู่นี่เอาตรงเองอีกเอา
อ้าว
พี่ผมหมด
เอาแล้วเลื่อนรถแล้วชิบหายเลื่อนรถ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 
สามร้อยตกน้ำ
ตายตายตาย
โอเคพี่วอปเปอร์ครับพี่วอปเปอร์เล่นไมครับโปเกมอนมาได้5
ครับ
part แล้วใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
พี่ผมรู้ว่าพี่ต้องรู้วิธีการขุดดินครับ
คุ
ขุดขุดขุดปูนขุดเลยพี่ขุดเลย
ฮะ
เล่นไหมครับโปเกมอนมานาน
มันชอบใช้แรงงาน มันชอบใช้แรงงานผู้แขกรับเชิญ
ขุดแบบเนี้ย ขุดแบบเนี้ย
กูตรงไหนฮะ
ขุดเนี่ยพี่เป็นแถวยาวๆอย่างเงี้ยครับถึงเหมือนผมขุดเนี่ยฮะ
อ๋อ
เป็นพวก
อ่าอ่า
ชอบใช้แรงงานแขกรับเชิญ
อือหือ อ่ะแล้วหินต้องเก็บไหมเนี่ย
มองหน้ามองหน้า
หญิงโอ้พี่หญิงไม่เคยเก็บพี่ผมใช้หญิงไปขุดดิน
คุณดิ
หินหินครับไม่ใช่หิน
มีผมคนเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่คอย
เออใช่พี่กีนี่รู้สึกจะสบายสุดเลยนะคะ
พี่กีนนี่เป็นวิญญาณหลอกหลอนคนอื่นตลอดเลย
เอ้ย โอ้ย
หญิงหญิงหญิงเป็นแม่หญิงเป็นแม่
เอ้ยขึ้นไม่ได้
หญิงเป็นแม่
เฮ้ย
หญิงเป็นแม่บ้านที่ดีเรารู้เว้ย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
มันอุ่นแล้วมันอุ่นแล้ว
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวหาทางขึ้นกัน
เออวันนี้รู้สึกว่าจะเล่นแล้วรู้สึกกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้อะ
อ๋อฉันเดินผ่านเธอสลัดสลัดสลัดใจหายนะใจหายเธอสลัด
อ่า เอ้ย ขึ้นไม่ได้
พี่กินเขาจะไปแกล้งอะไรอีก
สลัดกัน
ตายแป๊บ
เนี่ยรู้สึกจะวิ่งไปหาเนี่ย
เดี๋ยวหาคนแกล้งก่อน
เฮ้ยทันไหมเนี่ยโอ้โห
เอาแล้ว หนีผมทำไมวะ
God โอ้ my god
พี่บ๊อบแล้วพี่บ๊อบหนีผมทำไมเนี่ย
พี่บ๊อบทำอะไร
หนี
มาดูดิบ๊อบเปิล last night ทีจมน้ำระหว่างหนีสลังยาว
อย่าอย่า
โอ้ทำไม
อย่านะ
อย่านะ
พี่กีนเกลียน
อื้อ
เอ้ย
อย่างเงี้ยค่ะ
อย่ายืนใกล้น้ำนะ
เอ้ย เอา
<laughs>
มาเพื่อโดนแกล้งใช่ไหมเนี่ย
เออบอตุง
ครับ
เออเอ้ที่ไปดูคลิปแต่ละคลิปนี่เสียงหญิงเบาที่สุดมากเลยอะในคลิปอะ
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวเราเพิ่มเสียงให้ไปเลย
จะขึ้นยังไงเนี่ย
โอเค เดี๋ยว FC ไม่ได้ยินเสียงหญิงนะเดี๋ยวเขาไม่ฟินนะ
ไม่ต้องขึ้นแล้ว
ได้
ไม่ต้องขึ้นแล้ว
ไม่ต้องขึ้นแล้ว
เขาขอโทษเขาขอโทษตัดผิดขอโทษ
โอ้โห
จมน้ำระหว่างหนีบอสคุง
เฮ้ยเอาตกเองอีกเฮ้ยพี่ขอโทษ
เอ้ยอุดอุดแล้วอุดอุดอุด
อุ๊ดอุ๊ดอุ๊ด
อุดเร็วๆอุดอุดอุด
อุ๊ด
อุดไม่ได้มันเป็นช่องเดียวอ่ะ
ขึ้นทันครับ โทษทีอะโอเคเราว่าทำบอลกันต่ออย่างไร้สาระ ไร้สาระ
อย่านะอย่านะอย่านะ
อันนี้เขาว่างงานกันจังเลยนะคะ
ยิงเรามายืนตรงนี้ดิโอ้ตาย
<laughs>
โอ้ยตกแล้ววะ
เล่นทีเผลอนี่หว่าโอ้ my god
ไม่จะไม่อยู่แถวนี้อีกแล้ว
ตายแป๊บ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ ไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นมาครับ เอาดิเอาดิ
เดี๋ยว part นี้เราเล่นกัน3 คนใช่ไหม
ไม่ใช่ part นี้ไม่ได้เรียกโปเกมอนอะไรกันเลย
โอ้โอ้โหไม่ทัน
เราอย่าไปยืนใกล้น้ำมันอันตราย
เสียงมอไซค์เข้าใหม่วะ
เสียงมอเตอร์ไซค์จากบ้านกูนี่แหละ
ใครเขามาแว้นในคลิปเนี่ย
วัง วัง
อย่า
ไอ้กินแม่งเลงอย่างเดียวอะ
อย่านะ
เลงรอ
อย่านะ
โอ้แถวนั้นไม่มีน้ำว่าเล็งไม่ได้
หญิงเห็นกล่องที่นี่ป่ะที่เรา มีกล่องอยู่ข้างหน้านั้นอะหญิงเห็นป่ะ
ไปป่วนไปป่วน
ไม่เห็นนะ
เฮ้ย หญิง
อะไรนะคะ
โอ้ย
อยากโดนใช่ไหม
โอ้ติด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 
อ้าวบอสคงกล้าทำเหรอเขามี FC แล้วนะเว้ย
เฮ้ย
โบทไม่กล้าพี่กล้าเองมา
อ้าวไม่เอา
พี่ทำไมอ่ะ
นะ
หญิงมี FC โคตรเร็วเลยนี่แหละเป็นนัก cast เกมหญิงนี่แหละโอ้โหเนี่ยมันเสียเปรียบอย่างเงี้ยนัก cast เกมหญิงกับนัก cast เกมชาย
เอ้ยเอ้าเฮ้ยตกน้ำอีกแล้ว
ตายตาย
ตกเองอีกโอ้เกณฑ์เวรกรรม
มันไม่ได้อุดทีเนี่ยมันไม่อุดสิ
อย่าอย่าอย่าอุด
ผมส่งโปเกมอนลงไปช่วยนะ
อึจึก
เอ้ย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 โอ้โห
อึจึกจึก
ขึ้นไงวะเอ้าขึ้นไง
โอเคมันบานเดี๋ยว
เออ
ขุดดินต่อด้วยพี่หรือออกด้วย
มันบานเดี๋ยวก็หุบเดี๋ยวก็บาน
วันนี้พี่วอปพี่เวปเปอร์วอปเปอร์มาเล่นฮาฮะ
ไม่เป็นไรพี่บ๊อบกับพี่ยิงเนี่ยก็ได้อยู่แล้ว
เออหญิงกับผมก็ได้กันอยู่แล้วพี่
อืม
ยิงกันเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าเลยทีเดียว
<laughs> พี่ดูพี่แบงค์เขาดิ ไม่สนใจใครเลยอะแบบเงียบ
คนนั้นเขาสบายสบายอ่ะก็เข้าไม่ได้
จัดการมัน ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
ๆไปเลยเมกาจู
จัดการมัน
อือ
โอ้
อือ
โอ้โอ้มาเรามาตีกันสักตั้ง
ก็
มาตีกันตั้ง
ใครไม่เคยทำพี่กิตครับพี่กิตพี่กิต
โอ้โห
พี่กิตไม่เคยเล่นไมน์คราฟไปใช่ไหม
ขี้ด้วย
ฮะ
พี่กิตไม่เคยเล่นไมน์คราฟเลยใช่ไหม
เคย
เคยใช่ไหมพี่ รู้แบบว่าพวกอันนี้ใช่ไหมบอกว่าพื้นฐานของไมน์คราฟใช่ไหมครับ
มีตัว
พอ craft ได้ขุดได้ใช่ไหมพี่
เออ
อ๋อพี่กิตไปขุดเหล็กให้ผมเลยครับ
นั่นไง เรียกคุณเหล็กเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวเอาตาย
โอ้
ฮะไม่น่าเลย
เลเวล6เลเวล7อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ย
ทำไมมันกระตุกจังวะ
คอมกากไงคอมกาก
มันก็เล่นในโน้ตบุ๊กอะค่ะทำไมอะ
อ้าวเฮ้ย ทำไมมันขุดไม่ขึ้นวะ อ้าวเวรกรรม ขุด
โอ้
พี่
ไม่
ตกแล้วมาโอ้
กินเดี๋ยวโดน dislike นะเดี๋ยวโดน dislike
โอ้
อ้าว ตายตายเถอะอย่างนี้ ขึ้นไม่ขุดไม่ขึ้นด้วยนั่นไง <laughs> โอ้ my god
part นี้เราจะทำอะไรกันครับ มาฆ่าพี่วอปเปอร์นะ
จัดการมัน
คลิปนี้ เราจะบูชายันเพื่อคุณโบ๊ทโดยเฉพาะเลยนะ ตายตลอดทั้งคลิปแน่นอน
พี่วอปเปอร์ไปขุดเหล็กเลยพี่วอปเปอร์ครับพี่วอปเปอร์ไปขุดเหล็กเลยฮะเดี๋ยวผมสอนทำบอล
อย่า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 
พี่วอปเปอร์ครับนี่เหล็กพี่วอปเปอร์เอาไปทำแอคครับ
อย่า
Attack on Titan นะพี่เอาไปทำ
อ้าวขึ้นไม่ได้
Attack on Titan เฉย
โหพี่เอาไปทำแล้วพี่ขุดเหล็กมาเดี๋ยวเราไป craft บอลกันพี่เดี๋ยวได้น้องสอนน้องๆ craft บอลกันด้วยครับ
ไป
อะไรนะขอยืนดูเฉยๆ
เดี๋ยวนะเอาไปทำอะไรนะ
craft บอลไงโปเกบอลไงเราจะจับโปเกบอลกันเดี๋ยวหญิงต้องทำบอลเพิ่มหญิงเล่น part แรกพี่ใช่ไหมหญิงทำอะไรรู้ว่าปาบอลอย่างเดียวเลย
อะไร เขาเรียกว่าใช้บอลเป็นค่ะจะเก็บไปทำไม
อะ
อ๋อสงสารหญิงสงสารคนทำบ้างสิถ่ายทำบ้านกับพี่ไม่ได้ครับอย่าทำบ้านกันก่อนบ้านเราแม่งหนาวพี่ไม่มีที่นอนแล้วเนี่ยอยู่แต่ข้างนอกกัน
ครับไง ใครเป็นอะไรฮะ
พี่
มีคนเดียวอะ
พี่ พี่เขาปาบอลดูเลยปิ้ว สนใจกันหน่อยพี่สนใจกันหน่อย
อืม
สนใจกันหน่อยสนใจกันหน่อยปิ้ว
อืม
เดี๋ยวจะปาให้ลงน้ำอยู่เนี่ย
ปิ้ว
เออ ไม่ปาใส่หน้าผมเลยแล้วอย่างนี้
อ้าว
ไม่เข้าอีก
<laughs> อืม
โอเคป้าหญิงเราเป็นแม่หญิงเราเป็นแม่บ้านที่ดีกันหญิงมาเรามาทำบ้านกันหน่อยหญิงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอากินกินกินสอนเป็นไหม
ไม่เป็นสักอย่าง
มันเป็น
ถามว่าคน
เขาไม่เคยทำอะไรอยู่แล้วค่ะพี่กิน
เขามาป่วนพี่ในแพ็คในคือคนอื่นเขามาเล่นไมคราฟมาเล่นไมคราฟโปเกมอนกันพี่แต่คนเขาที่ทำอะไรวะมาป่วน
มันเป็นคอนเซ็ปต์มันเป็นคอนเซ็ปต์อยู่นะ
มาโกง เดี๋ยวนะขอเติมเลือดก่อน เอ้ยอย่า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 
พี่กินพี่กิน พี่กิน
อย่าเอ้ย
พี่กินเป็นคนที่
โอ้โห
พี่กินเป็นคนที่แบบว่า โอเคนะเว้ยเรื่องการ cast เกมอ่ะพี่กินครับอย่า
อื ม
cast DayZ กัน พี่กินว่า
เออได้
ได้เลยซื้อเลย แต่บอกผมว่าตังค์หมด ตื่นเช้ามาซื้อเลย ใครแหวนอีกแล้ววะ
แต่บ้านกูนี่แหละ นี่หน้าบ้านรถแต่งรถร้านแต่งรถ
อ๋อ
อืม
หญิงเรามาตัดไม้กันหญิง
เดี๋ยว แล้วมัน
ช่วงนี้ชอบใช้หญิงชอบใช้แรงงานหญิง FC หญิงไม่ว่าหรอกเนาะ
วับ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 
เฮ้ย ก็นะคะเดี๋ยวถ้าใครไม่เห็นด้วยในการใช้
ว่า
เราไปแกล้งคนกัน
แรงงานหญิงนะ dislike นะคะ
เฮ้ย
อะไรนะ
เราไปแกล้งคนกันดีกว่า
เอาดิเอาดิ dislike เราก็ไม่ปล่อยคลิปนี้เอาดิ เออเอาดิหญิงก็จะไม่มี
อะไรนะเมื่อกี้
sub หญิงก็จะไม่มี sub อีกเอาดิ
เราไปแกล้ง
หญิงบอกว่าอะไรนะ
เอาดิเป็นการแลกเปรียบที่แทบที่ทำแทบ
อะไรอ่ะ
เป็นการแลกเปรียบที่เท่าเทียมเคยดูเปล่าหนังไอ้เนี่ยคนนั้นนะแปลธาตุ คนแปลธาตุเลยนะแขนกลคนแปลธาตุเออเคยดูเปล่า
แขน
เราต้องมีแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน
โอ้การ์ ตูนบอกอายุ
อะไร
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร dislike dislike นะ
เออ dislike อะไรวะ
ไม่รู้อะไร
ถ้า
อะไร
dislike นะเว้ยจริงไหมหญิงขอไลค์หญิง dislike เองหญิงจะเสียใจเองเราไม่เสียใจหรอก
เดี๋ยว
อัตตะ
นั่นอยู่ไหนกันวะ
จริง
จะได้หาที่แกล้งถูก
ๆไม่หรอกพี่ตอนนี้พี่ขอสร้างบ้านก่อนนะครับน้องๆก็เดี๋ยวเราจะไปเวลโปเกมอนกันทีหลังขอสร้างบ้านให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งก่อนเนาะ
ครับผม
อ้าวอ้าวปลาทำไม กดผิด
มาทำไมไม่ป่าบ้านนาเมืองน้องไม่
อืม
จุ้ยก็มีแต่อายทำไม
ต้องป่า
<laughs> เออโปเกมอนเขียวๆนี่มันคืออะไรฮะชื่อเขียว
อ๋อชื่อเขียวนั่นคือบอสคือบอสพี่
มันคือ ไอ้กบไอ้กบ
ๆไอ้กบ
กบบ้านพี่สิมัน
ไอ้กบ ก็นี่มันเป็นกบไง
ไม่ใช่โปเกมอนเขียวๆอ่ะมันต้องชื่อเขียวปะ
ชื่อเขียวแต่เป็นกบไง
ใช่ครับชื่อเขียวอ่ะ
ชื่อเขียวเป็นกบก็คือบอสพี่บอสเขียว ใช่
อ๋อ
สู้เลยพี่ได้ item rare ครับ
อีเพื่อนผมเนี่ยเขียวเหมือนกัน
มัน แล้วมันเลเวลเท่าไหร่ผมไม่รู้เนี่ย
มันสุ่มพี่สุ่มเลเวลครับ
อ่างั้นลอง
ลองสักหน่อยเวล5
ลองอ้าวไม่โดน
พี่ปามันปั๊บมันจะเวลสูงพี่2
เออ
เท่าครับ
อ่ะ
โอ้โหแล้วเราโดนกันเอง
โดนกันเองด้วย
เฮ้ยมึง
โดนไหม
หญิง
สู้ดิสู้ดิเฮ้ย
มีน้องขอมาว่าอย่าหญิงอย่าเงียบเวลา cast เว้ย
มันป๊อตอะพี่วอปมันป๊อตมันไม่ยอมสู้
อ้าวอ้าวโอ้โหเลเวล12ไหวไหมเนี่ย
เอาเลย
โอ้โหเลือด โอ้ my god เลือด
ช่วงนี้นะเป็น
และน้ำเจอกับไฟ
ช่วง
เออนั่นสิ
หญิงเรามาแต่งบ้านกันแบบว่าเราอยากได้บ้านสไตล์ไหนกัน
แต่งบ้านต้องมีบัตรออนอะไรด้วยนะ
เออใช่พี่มีแต่งบ้านเงี้ยฮะต้
มีเขียนตา
องมีประตูเงินประตูทองที่พี่ถึงจะแต่งบ้าน
อ่า
เฮ้ย
ได้นะฮะ
อย่าลืม
แต่งงาน
เชิญด้วยนะฮะ
อะไรนะฮะ
อุ๊ยอ้าวตายเลย
กลางคืนนี้ไม่มีผี
เฮ้ยมาสู้กับเราต่อ สู้ดิเฮ้ยมันหนีว่ะ
เฮ้ยตก ไม่ตายฮะ
สู้มันสู้มัน
เราต้องยืนบนนี้เพื่อหลบหลีกคุณกรีนมากระแทกข้างหลังนะฮะ
อ้าวแล้วโปเกมอนกูสู้กับใครเนี่ยไม่เห็นมีใครให้สู้เลย
ตอนนี้นะครับหญิงเงียบไปแล้วนะฮะ
เรียบร้อยฮะ
ตอน
บอสแล้วมันมาสร้างเลยนะ
หลับหรือเปล่า
อะไรนะพี่
บอลอะที่ให้มาเหล็ก
บอล บอลต้องมีเหล็กเหล็กอะพี่ผมให้เหล็กพี่ไปขุดเหล็กอะครับ
อ่า อ๋อ
ไม่ได้ให้ไปทำพี่
อ้าวอ้าว เยอะ
เราช่วงนี้เราชอบใช้แรงงานพี่โทษทีครับ คือเดี๋ยวเราต้องช่วยเราต้องหาเหล็กกับพี่คือเหล็กมันสำคัญมากเดี๋ยวต้องหาเหล็กไปแล้วพอเราได้เหล็กปั๊บเดี๋ยวเรามาคราฟบอลกันพี่
แต่ว่าแต่ช่วงนี้มันชอบใช้แรงงานมันใช้ทุกช่วง
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่พี่ ไม่เหล็กอะมันต้องหาเหล็ก9 ชิ้นไงมาทำแท่นเหล็กไงพี่แล้วก็ทำแท่นตีบอลมันใช้เหล็กเยอะฮะแล้ว
มันต้องไปหาที่เหมืองข้างล่างขุดข้างล่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ใช่ครับพี่หาที่ Y12 ครับ ใครเคยดูโปเกมอน
นะ
part ที่24นะครับกดไปดูของผมเลยโปเกมอน part ที่24สอนหาสอนขุดเหมืองฮะรับรองน้องๆคนที่ ขุดเหมืองไม่เก่ง ไปดูได้เลยว่าขุดเหมืองรู้เคล็ดลับแน่พี่ เขาเรียกพี่เขาชื่อพี่ปายเออเขาสอนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับใครที่ติดตามมานานก็คงจะรู้
อ้าวตาย
แต่ part นี้นะฮะไม่ได้อะไรจะพูดพี่ๆเขาเลย นะฮะ
จะ
<laughs>
อ่า
แล้วมันหายไปไหนคนหนึ่งวะเนี่ยเงียบ
คือแต่น้องอย่างน้อยไว้
นั่นสิ
part นี้ก็ได้จะอะไรจะพูดพี่เขาคือหนึ่งอย่างหนึ่งได้ไร้สาระแล้วก็หา
ไม่เคยสั่ง
ได้ความฮาความเกรียนไป
เฮ้ย
อ่า
แต่ว่างั้นดิ
อะไรอะพี่
ลงแล้วแท็กพี่ด้วยนะฮะ
อ ย่าว่าไร้สาระต้องว่าสาระไม่เคยมีอยู่แล้ว
สาระไม่มีอ่ะช่องนี้เริ่มไม่มีตั้งแต่พวกพี่เข้ามาครับ หรือว่ามันไม่มีอยู่หรือว่ามันไม่มีอยู่แล้วอะพี่ ผมว่า
ไม่รู้
มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วแม่นางหญิงไปไหนเนี่ยเงียบเลย
หญิงทำให้พูดตบ
นั่นสิเขาหายไปไหน
เฮ้ยเจอเหยื่อแล้วกูเจอเหยื่อแล้ว
ไม่พี่หญิงรู้ว่าเราใช้แรงงานหญิงบ่อยไงพี่
อ๋อ
เขาเลยเงียบเงียบไว้เดี๋ยวถ้าตอบปั๊บเดี๋ยว แรงงานมาอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ใช่หลับไปแล้วอ่ะ
เออผมว่าหลับไปแล้วล่ะโอ้พี่กินผมอุตส่าห์หลบพี่แล้วพี่เดินมาได้อีกเนาะเฮ้ยพี่กินโปเกมอนตัวเมื่อกี้เห็นปะนี่ตัวนี้เนี่ยดูปากเลยปากเหมือนพี่เลยอะ
ฮะ ตัวนี้เหรอ
เห็น
โอ้
ปากเหมือนพี่
ปากเลย
ทุย
อ้าวเฮ้ยแตกเลย
ปากโบซะด้วย
ปากโบอ้าวเฮ้ยแล้วขึ้นไงวะขึ้นไงวะอ๋อขึ้น
พี่กินครับไปไกลระวังระวังโดนซอมบี้นะพี่
ครับ
เอ้ามีด้วยเหรอ
มีพี่มีเยอะเลยอะซอมบี้อะระวัง
อือหือ
พี่กินเชื่อปะ
แล้วเราขุด
พี่กินเชื่อปะ ว่ามี
อะไร
เชื่อปะพี่
ยังไม่เชื่อ
เออดีแล้วพี่
<laughs>
<laughs> ถ้าพี่เชื่อนะ
เออเราขุด
เอาเฮียหาย
โอ้ไม่มีใครให้แกล้งเลยอ่ะ
แหมพอเราไม่อยู่นี่เหงาเลยนะเนี่ย
มันไม่ได้อยู่ในจุดที่แกล้งได้กันสักคนนึง
ครับพี่ซีให้เรา
อ้าว
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แบงค์ขอบคุณครับ
มันก็เป็นไม้นี่หว่า ได้เลย ได้เลยเรื่องสองอะไร
หลับแล้วแน่เนี่ยตัวนิ่งเลย
<laughs> หลับแล้วพี่หลับแล้วหลับระหว่าง cast
จะสะกิดสักหน่อย
ทำไมคนเขาชอบหลับระหว่าง cast กันเนาะพี่เวลา cast ชอบ cast คลิปผมเขาชอบหลับกันนะ
สะกิดไม่เป็นไรด้วย
อย่าไปตี
น็อกไปแล้ว น็อกไปแล้ว
พี่หญิงครับไอพี่กินครับทำไมคนเวลา cast กับผมไงเขาชอบหลับวะพี่
ไม่รู้ไม่ใช่พี่คน
อ่า
ผมรู้เว้ยพี่ผมรู้เว้ย
เกียอะไร แมงคุง
นะอย่าตีผม
จะผลักให้ตกน้ำอ่ะ
อืมเราก็ มาหาต้นไม้ดีกว่า
เอ้ยตกเองเกือบตก
เอา
เกือบตก
โอ้า
เกือบเอา
อะ ต้นไม้ตรงนี้แถวนี้ขุดได้
ไอพี่เราจะสร้างบ้านกี่ชั้นเราจะเอาบ้านคนละชั้นเลยไหมเอาป่ะ
10 ชั้นเอา10ชั้น
10 ชั้นถุยพี่กีน
จ้างให้10 ชั้น
พี่แม่งก็ไม่สร้างไม้ก็ไม่ตัด
10 ชั้น
นอกจากบ่นคนอื่นเขาเป็นวันแล้วมาใช้เขาสร้าง 10ชั้น
เดี๋ยวได้หิวตายแป๊บหิว
พี่กีนแม่งไร้สาระมาก
สลึงยาว พยายามจะว่ายน้ำในลาวา
แต่อันนี้หลับแล้วแน่เนี่ย
ไหนฮะ
นิ่งเชียวมาดูดิ
ไม่หลับพี่
พี่วอฟ
ผมก็ไม่หลับแหละผมว่าไปทำสุกี้กินอยู่อะ
มาแกล้งดีกว่ามาแกล้งดีกว่า ไม่มีใครร่วมหัวกู
พี่
ไหนเกิดอะไรขึ้น
หญิงหลับหญิงหลับต้องโทรไปปลุกเลย
แกล้งดีกว่าแกล้งดีกว่า หาอะไรมาขัง
อ่ะใครใครใคร
นู่นไงนู่นไง นู่นอ่ะ ที่ฟาร์มอ่ะ เดี๋ยวหาดินไปขังกัน
อ๋อเนี่ยเหรอ
ขังเลยขังเลย
อ้าวเข้าไงเนี่ย
พี่ สวัสดีครับมองข้างบนดูพี่
โอ้โห
สวัสดี what's up man พี่แบงค์เป็นคนไม่ค่อยยุ่งกับใครนะแต่ตอนนี้พี่แบงค์เริ่มเกรียนแล้วฮะ
ลงเกียร์
เริ่มเกรียนแล้วครับ
เขาเรียกว่าเชื้อมันแพร่พันธุ์ไว
เชื่อไหมครับถ้าใครไม่เคยเล่นโปเกมอนนะฮะเวอร์ชันเก่าๆนะครับว่าเหยียบบนนี้นะมันจะหลุด เวอร์ชัน 2.7.5 ไม่เชื่อไปโหลดเล่นดูว่ามันอยู่บนนี้แล้วหลุดจริงๆเพราะผมเล่นมาก่อนนะ
ขังขังเลยขังขัง
โอ้โห เอาแล้ว
โอเคตอน
อ้าวเฮ้ยล่วง
คือ ช่วง part นี้นะครับมันจะไม่มีการจับโปเกมอนสักเท่าไหร่นะถ้ามีอะไรก็ขออภัยนะก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาอยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะ
โดนแล้วโดนแล้ว
คือ ถ้าอยากให้จับโปเกมอนผมจับโปเกมอนอะไรผมจับให้ได้ถ้าอยากให้พี่วอลเปอร์เนี่ยจับโปเกมอนแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้ไป inbox ช่องพี่เขา
ใช่แต่ถ้าอยากให้พี่จับโปเกมอนอะไรไม่มีทาง
<laughs> แล้วก็ เรื่อง sub เรื่อง channel ของหญิงก็เพิ่งได้เปิดแล้วนะครับก็ไปช่วยกด
โอ้ย
sub นะทุกของทุกช่องทุกคนแล้วก็ ช่องพี่เป้ว่าอย่าครบ 25,000 จะทำการเปิดทำการ cast คู่กับพี่ cast คู่กับพี่ด้วยก็คือว่าเปิด2กล้อง cast เปิด2มุมนั่นเองก็คืออัดไป2คนประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวนะมาดูข้างใน
โอ้ my god
Oh my gosh
พี่บ๊อบอยากลงไปไหม
อย่าครับอย่า ให้เขาอยู่คนเดียวพอแล้ว อ่ะเอา
ทำไม ผมเป็น
เอออย่า
ทำไม
พี่แบงค์อยาก
ยืน ต้องยืนดูมุม
พี่ วอบครับเชื่อไหมว่าแมปเนี้ยผมเล่นมา2
ครับ
เดือนแล้ว
อ่า
เชื่อปะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
40 กว่า part แล้วมันก็น่าจะได้อยู่แหละ
นั่นสิพอเห็นจะแบบมีจะแบบอลังการ งานสร้างเนี่ย
ทำไมตัวพี่มันน่ากินเนี่ย
อะไรนะ
พี่ว่าเรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่า
เฮ้ย พี่ผมโยนคนแม่นเลยดูดิโยนคนแม่นเลยอ่ะเห็นปะ
โย โอ้โหลงรูพอดีเลย เมื่อกี้กินอะไรนะกินว่าอะไรนะ
เรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่าเกรียนเหมือนกัน
ถ่ายถ่ายรูป
ตัวละครเกรียนเหมือนกันเลยอ่ะ
เอาถ่ายแล้วถ่ายบอสถ่ายไว้
ไม่ถ่ายได้ปะอัดเลยแล้วกัน แม่อีกคนนึงใส่แว่นอีกคนนึงนึงของพี่เวเปอร์สีฟ้าดำใช่ป่ะของพี่กินแม่งก็ฟ้าดำ
อ่า อ้าวเออ
ตัวฟ้าชุดดำ
จริงด้วย
กูไม่อยู่สองคนนี้นะ ดูแล้วน่ากลัว
เดี๋ยวถมให้มันสูงๆก่อนแม่งเดี๋ยวมันเปิดได้
อ๋อ
พี่อย่าไปยุ่งกับไดโนเสาร์ผมดิพี่
ขัง นี่คือข้อหาที่หลับตอนแคส
หลับระหว่างแคสนะฮะจะโดนโทษอย่างนี้นะฮะ
เป็นการลงโทษ เป็นการลงโทษ
หลับระหว่าง cast ทำไมอ่ะ
อย่ามันไม่ดีนั่นหนู
เออจะว่าไป
โอเค พี่เวเปอร์คิดว่าจะเล่นกับพวกผมได้อีกหลาย part ป่ะ
อีกเป็นร้อย part เลยฮะ
อ้าวหญิงหลับ
อุ้ยตื่นแล้ว
หญิงหลับอย่างนี้ต้องมีเลี้ยงไอศครีมเราถ้าหลับอย่างเงี้ย
อ้าวให้กดผิด
หญิงรู้สึกว่ามีอะไรผิดไปหรือเปล่า
ตกลงหญิงหลับเหรอ
เปล่าอะไร
ตกลงหลับเหรอ
ไม่
อะไรบอกมา
อะไรไม่อะไร
แค่หลับตา
แค่หลับตา
หลับตาหายประมาณ15หายประมาณ8-9 นาที
โอ๊ยแล้วมาอยู่อะไรในนี้เนี่ย
ไม่รู้
อ้าว
หญิง
ใครแกล้งอ่ะ
กดผิดมันต้องมีกล่อง
หญิงทำไมเป็นคนแบบเนี้ย cast เกมทำไมต้องหลับอ่ะหญิง
มัน เป็นโทษ เป็นโทษของการหลับ ออกมาทำไมไม่ต้องออก
เดี๋ยวผมหลับบ้างครับโอเคครับบ๊ายบาย
อื้อหือ
ออกมาทำไมไม่ต้องออกเข้าไป
ทุกคนจะได้เห็นสภาพตรงนี้นะครับเพราะผมหลับแล้ว
กูจะหลับแล้วเนี่ย จบคลิปก่อนไหม3 ตี 3:30แล้ว อ้าว
อ้าวแล้ววางยังไง
มันหลับจริงแล้วนั่น
วางยังไง
บด นอนแป๊บ
อ่านั่นแหละ
ใครเขาทำเนี่ยมาเอาออกอะไรไหม อะไรอ่ะ
ไม่บอก
โอเคฮะก็สวัสดีด้วยนะฮะโอเคฮะก็
ใคร
ตื่นแล้วเหรอ
part ที่42นะครับผม43นะครับก็ช่วยกดไลค์ครับ subscriber นะฮะเดี๋ยวก็ช่องพี่ๆเขา3คนช่องพี่ๆ2คนช่องหญิง1คนหญิงมันไม่ใช่พี่ โอเคฮะก็ช่อง
ใช่ ขอโทษนะคะที่หลับกลางรายการ
พี่ๆสร้างเรตติ้งจะสร้างเรตติ้งจะสร้างเรตติ้งเหมือนกะเพราละสิ
นั่นแหละโดนขังเลยเป็นไง โดนขังเลยเป็นไง
มีกงมีเรามีหลับ
เอ้ยมันเผลอจริงๆอากาศมันเย็น
เย็นเย็นร้อนที่ไหน
อืม
เออแต่อย่างน้อยก็ยังตื่นมาแคสต่อยังมีสปิริตปะล่ะ
โอ้โหแม่งจบคลิปแล้วแม่ง
จบพอดีอ่ะ
ขอโทษขอโทษจริงๆโอ้นิดเดียวเอง
ปิดยังอ่ะปิดยัง
โอเคช่วยกดไลค์ครับ subscriber นะฮะก็เดี๋ยวช่องพี่เขาทิ้งไว้ใต้ description นะฮะแล้วก็ อย่าลืมกดครับ subscriber ช่องพี่เป้นะครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description เหมือนกัน
แล้วก็ขอฝากสโลแกนก่อน
อ่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าขี้เกียจจะสลังยาว
อะไรนะไม่ได้ยิน่
ใช
อะไรนะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะครับถ้าขี้เกียจจะสลังยาว
สโลแกนอย่าลืมนะครับถ้าน้องๆขี้เกียจอย่าจะสลังยาวนะครับผม
อย่าลืมสลังยาว
ก็ช่วงนี้เปิดเทอมก็อ่านหนังสือกันด้วยนะแล้วก็เล่นเกมเยอะๆ
มองอะไรอะฮะมองอะไร
ถุย
อะจะ
ก็โอเคบ๊ายบาย จุ
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับผม
ไดโนเสาร์
ครับ อะไรไม่รู้
อย่ารังแกไดโนเสาร์ผมดิ อย่าไดโนเสาร์มิกาจูก่อนปิดคลิป
โอเค ปิกาปิกาปิกาจู
ว่าอ้าว